สวัสดียามเย็น โอ้ เที่ยวสุดท้ายได้ 12 เที่ยวนะครับ ไม่รู้ว่าจะถึง 400 ตันหรือเปล่า ผมว่าน่าจะถึงอยู่นะ ถ้า 400 ตัน แจ๋วเลยฮะ โอ้ แฉะเละตุ้มเป๊ะ โอ้ ไปไหนนะ เออ ไม่กล้าเสี่ยงครับ ไม่กล้าเสี่ยง โอ้ ไปแล้วครับนะ โอ้ เออ แรงว่ะ อุดแทบไม่อยู่อ่ะ นะ โอ้ ฉีดข้างในด้วย ฉีด
ไฟช็อตดิ
<laughs> เอาล้างเนาะ
ในเรียก
ลูกพี่เพิ่งซื้อมาให้ใช่ไหม
นานแล้ว
นานแล้ว
ซื้อตั้งแต่วิ่งหิน
นี่ อ๋อ เมื่อก่อนวิ่งหิน ใครวิ่งอ่ะ ลูกพี่วิ่ง เอา ไม่ได้ขับรถเหรอ ไม่ได้ขับรถ วิ่งหิน ไม่ได้ขับรถ
ไม่ได้ขับรถ
เออ
วิ่งเดียว
วิ่งอย่างเดียว วิ่งตามหินอย่างเงี้ย <laughs> วิ่งหิน <laughs> วิ่งหนีหิน
วิ่งหนีหิน
<laughs>
แต่ไอ้เบียร์มันวิ่งหนีหิน
ฮะ
วิ่งหนีหิน
เออ อันนี้ทำอะไรนี่
เป่ากองไง
ต่อไงอ่ะ
มีที่เสียบอยู่
นี่
เสียบได้เลย
อ๋อ แล้วมันวิ่งไปไหนเนี่ยสายเนี่ย
แต่ลมไง
อ๋อ
วิ่งเข้าสลินอยเหรอ ตรงหัวรถอะ
ไหน
สลินอยนั่นน่ะ
อ๋อ นี่ โอ้ แขนเดียวนั่น
เออนี่แหละของแท้
แรงจัดนะเออ
ใครก็ขี่ตามกูไม่ทันเขาอะ
เออ มองมาด้วยนี่จังได
ต้องเติมก่อนเขา
เออ
ไม่เติมไม่มีแรง
เอาทำไมไม่ช่วยมาล้างรถอ่ะ มายืนหลบอะไรอย่างเงี้ย มีการมีด้อมๆมองๆด้วยนะ <laughs> โอ้ ล้างคันนู้นด้วยดิ
500อ่ะ
<laughs> ทำบาป
กระบะแม่งไม่ยอมฉีดให้
มันไม่ฉีด น้ำมันจะตกใส่
รถผมมันไม่รั่ว
มันไม่รู้แต่ กระบะเองสูงไงตูดมันสูง
ไม่เคยเห็นเปียกแล้วทีเวลาฉีดน้ำอ่ะ
เปียก เปียกจ้า
ดูเขาบอก เขาขิงมันเนี่ย
ใคร
เฮ้ยเห็นไหมรถเราไม่มีดินเลยเขาอะ
ใคร
รถลูกชายอะไรอะ
เออ
เฮ้ยไอ้ดินไม่มีเหมือนผมเลยว่าเขาบอกก็มือขนดินเปียกอะ เอาอะไรไปไม่มีดินอะ
<laughs> เออ
เราขนดินแห้งอะ
แต่ดีนะไม่ค่อยติด
โอ้ไปดูดินอะ
นะ
ไปดูในกระบะดิ
เอาทำไมติดเยอะแยะ
โอ้โหทรายเปียกอะดิ
ของพี่ทำไมไม่ค่อยติดอ่ะ
ถ้าทรายเปียกอะ ติดแต่ถ้าทรายแห้งอะไม่มีติดอะ
เออของเองติดเหรอ
ติดถ้าทรายเปียกอะ วันนี้มันชื้นในทรายมันติด
เออ
ก็ติดที่กระบะสองที
เนี่ย
ฮะ
อ้าวทำไมไม่ เนี่ยไงเนี่ย ล้างรถไง นู สมพอแต่บวมไง <laughs> ทำไม <laughs> นอนเยอะ
นอนเยอะเกิน
เออ ถึงว่าแหละ บวมเออ
บวมหมดแล้ว ไม่ทำผ่านนกแก้วเลย
เนี่ยจะไปทำใหม่เหมือนกันเนี่ย
ไม่อยู่
ไอ้นี้มันไม่ชอบไอ้เนี่ย มันชอบติด
ใช่มันชอบติดติดแล้วไม่ออกเลยต้องลงไปเคาะ
ทรงเดียวกัน
เนี่ยวันนี้เคาะตัวนี้ทั้งวันเนี่ยฝั่งเนี้ย
เนี่ย
เคาะทั้งวันเลย12 11เที่ยวเคาะอยู่เนี่ย
อืม
เคาะมา2 วันแล้วแก้ไม่หายเอาน้ำมันเครื่องสาดใส่ก็ไม่หาย
เนี่ย
ลูกเป็นไหลติดอะไรก็ไม่รู้งงเลยเนี่ย เบื่อแม่งฉีดน้ำเนี่ยจะซื้อบังโคลนตรงนี้มาติดแล้ว ฉีดน้ำถนนน่ะ
อ๋อ
ฉีดจนเปียกอ่ะ
มันไอ้นี่ ใส่บางฝุ่น
ต้องใส่บังฝุ่นข้างหน้า
อืม
ไม่งั้นก็ทำไอ้ตัวนี้ทะลุมาถึง
โอ้ดูแต่คัสซีเขาคัสซีเทียมอ่ะโคตรสูงอ่ะ
ดีแล้วยกดำแล้วมันเอียงไง
เสริมไม้ไปอีกยิ่งสูงเลย
ใช่
เดี๋ยวไปล้างให้ลงด้วยเด้อ เดี๋ยวจะเอาถอยมาให้ล้าง ดูเหล็กเขายังหนาหนา ก้อยลงอีกนะ นี่ อ้าวทำไมไม่พาลูกมันมาด้วยอ่ะ ทำไมไม่พาลูกมาด้วย
ไม่มี
อ๋อไม่มี
ยังไม่ได้ซื้อ
อ๋อยังไม่ได้ซื้อ
ลูกพี่ไม่ซื้อให้ที
อืม
งอนอยู่
งอนอยู่ใช่ไหม
จะซื้อที
เออเมื่อไหร่จะซื้อเนาะลูกพี่นี่
นี่แต่จะเอาบางฝุ่นมาติดแล้วเนี่ย
เออ
ข้างหน้าก็จะติด
เออ
ติดได้ตัวกันชนด้วยติดนี่ด้วย
ทำขาไฟใหม่เลย
ไอ้มันมีไฟอีกแบบนึงอย่างสวยเลยไฟมันอ่ะตัวเก่าอ่ะ
ไม่ทำขาให้พูดถึงทำขาใหม่
ใช่ก็ขามอยู่นี่
เออติดกับคัสซีอ่ะนี่
ขามอยู่ตรงนี้ขาไฟอ่ะ
อืม
ก็มันต่อขาไฟเอาแต่ก่อนอ่ะ แล้วลูกน้องคนเก่าเขาถอดออก
อืม
ไฟยังอยู่ ไฟอย่างสวยไฟอันเก่าเขา
อืม
เป็นไฟครอบสแตนเลสอ่ะแล้วก็ยาวแบบนี้ เหมือนรถคันเลอร์อ่ะ
อืม เอาทำไมไม่ถูอ่ะ
เดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยว
กีดดินเอาก่อนดิ
<laughs>
มันจะไม่ถูก็ตี
เออ
ถูแต่หัวก่อน
เออ
รอล้างฝนหายก่อน
ก็ล้างเสร็จยังเนาะเดี๋ยวจะไปล้างต่อเนี่ย
อ่ะแล้วเอาหางแกไปพี่เอกไปเปลี่ยนยางเองเหรอ
เออ
โอ้อะไรวะเนี่ย ดำปีเลย ล้างไม่ไหวหรอกรถคันนี้มันต้องสตาร์ทเครื่องล้าง
ทำไมอ่ะ
ลูกพี่กลัวแบตหมดไง
ไม่หมด
ลูกพี่เขากลัวแบตเขาหมด
โอ้ยเนี่ยไอ้หลงเนี่ย3 ชั่วโมงอ่ะ
แบตมันเก่าแล้ว ผมก็สตาร์ทไว้อย่างเงี้ยเป็นชั่วโมงอ่ะ สตาร์ทล้าง
3 ชั่วโมงอ่ะดับแบบไม่ได้สตาร์ทเครื่องอ่ะไอ้ที่ติดเครื่องอ่ะคือ ไฟมันไม่พอไง ขนาดติดเครื่องนะ ฉีดเนี่ยออกเหมือนคนเยี่ยวอ่ะ โอ้โห
อันนี้ถ้าไม่สตาร์ทเครื่องก็ไม่แรงหรอก
อืม
เบื่อ 36 อะไรก็
ทำไมอะ
เบรกมันเนี่ย ชอบติดดิน มันตะกุยดินขึ้นมา ดินเต็ม ดินเต็ม
เดี๋ยวไปหาล้างรถดีกว่า
ล้างที่ไหน
ก็นู่น
นุ้ย
เออ
ยี่ยี่ยี่บอกงี้
นู่นไง ล้างตรงนู้นไง
นี่จอดล้างข้างกันนี่ ให้แมคโครสาดให้นี่
เออ ไม่เอาหรอก ใช้ไดโว่ล้างดีกว่า
ไปตั้งแต่ 7 โมงนะ
ฮะ
เขาบอกว่าให้ไปแต่ 7 โมงนะ
ใคร
ไปวิ่งทรายอ่ะ พี่เอกบอก
พี่เอก
เพราะว่าเขาจัดใหม่แล้ว เขาไม่ 8 โมงไม่เอาแล้ว เอา 7 โมงเลย
เออ เออ โอเค โอเค แล้วแต่จะตื่นนะ ตื่นตอนไหน ไปตอนนั้นอ่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับ สวัสดีครับ